ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่ายของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 31 กรกฎาคม 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่ายวิ่งรูด 4 กับ 7 ฟัน 7 เจาะ 41 42 43 71 และ 72 เม็ดเดียว 76 ชุด 3 ตัว 376 041 และ 574 แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด 2 กับ 3 ฟัน 3 เจาะ 21 24 25 31 และ 34 เม็ดเดียว 39 ชุด 3 ตัว 239 821 และ 035 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด 1 กับ 4 ฟัน 4 เจาะ 10 13 15 40 และ 43 เม็ดเดียว 48 ชุด 3 ตัว 648 310 และ 742 ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ